สวัสดีครับวันนี้ thaicarpenter.com ก็มี DIY การทำ Drum Sander นะครับวันนี้ผมได้รับ แขกรับเชิญ ก็คือคุณต้อมมือกีตาร์ของเรานะครับแกจะมาช่วยเราทำตัว Drum Sander นะครับตัวนี้ก็คือ ใช้ MDF นะครับ แล้วก็ปั่นกลมให้เป็น ประมาณ5นิ้วนะครับผมแล้วก็อันนี้ใส่เพลา1นิ้วอันนี้มีแบริ่งหัวท้ายครับตุ๊กตาหรือว่าเราเรียกตุ๊กตาเนี่ยครับเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นตุ๊กตาใส่หัวท้ายอย่างนี้ครับ จริงๆตุ๊กตาพวกนี้นี่ใส่เป็นพวกเครื่องเลื่อยเครื่องอะไรที่เป็นเพลาที่เราใช้กันอยู่ก็ได้อย่างเงี้ยครับถ้าเดี๋ยวก็ใช้มอเตอร์ อันนี้เราใช้1แรงเป็นตัวขับนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ ขั้นตอนนี้คือเราปั่น ตัวดัมเนี่ยฮะเป็นวงกลมแล้วแล้วก็เจาะรูเพื่อที่จะใส่นี่เราก็เริ่ม ประกอบเข้ามาแล้วนะครับทากาวแล้วก็ยิงแม็กไว้ หลังจากนั้นก็ เราเอาลูกดัมนะครับที่เป็น ADS เนี่ยกลึงเสร็จนะครับเราก็มาใส่เข้าไปอันนี้ก็จะได้ ผิวเรียบเราไปกลึงให้เท่ากันนะฮะขนานกันเอาเป็นลูกเนี้ย diameter ตรงนี้5นิ้ว นี่ก็เรียบแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ได้พื้นแท่นตรงนี้ก็จะเป็นของผมใช้ MDF ทำเหมือนกันครับ นี่ก็ล็อกวิวเข้าไปนะครับ เข้ากับตัว โซมูเล่เนี่ยนะฮะแล้วก็เข้ากับ นี่เรียกว่าชุดแบริ่งหรือว่าตุ๊กตานะครับตรงนี้ กระดาษทรายเนี่ยนะครับเราก็จะมีเป็นลักษณะ คล้ายๆลิ่มเนี่ยครับเป็นรูปคางหมูเนี่ยกดลงไปนะครับผม กดลงไปบนหน้าไม้อย่างเงี้ย ครับ กดลงไปตรงนี้นะแล้วเขาก็จะ วิ่งรอบไปแต่นี่เขาจะมีหนอนเนี่ยที่เป็นตัวหนอนเนี่ยเขาเรียก driving nut เนี่ยฮะลงไปนะครับแล้วเราก็เอากระดาษทรายนะครับลงไปล็อกครับ แล้ว ตัวนี้เราก็อัด นี่ก็ แน่นแล้วล็อกได้ต้องหมุนไป นั่นข้าง นี่โช ให้มันเสมอกันไปเลยนะฮะ
ขันเลยฮะ
อันนี้เรามาสาธิตวิธีการเพาะไม้ อันนี้ก็เป็นไม้จอยนะครับที่เดี๋ยวผมจะลองเพาะดูนะครับ ก็ ผมก็ลองเลือกดูนะครับ อย่างด้านอันนี้ตำหนิอยู่ด้านนอกนะครับ ก็ อยู่ด้านในเรียบแล้วก็จัดได้แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้ครับเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วเดี๋ยวเราก็อันนี้เพาะไม้จริงๆจะประกบแล้วก็ทากาวก็ได้ อันนี้อยากให้แข็งแรงเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเจาะโดยการใช้ สลักเดือยหรือว่า dowel เนี่ยเจาะ อันนี้พอได้ รูแรกครับ เดี๋ยวเรามาเจาะรู สองอัพสักอันนี้ผมก็เจาะ3รู แล้วก็ใช้ตัวชนเปลี่ยน ยึดหน้าด้านนี้เป็นด้านหน้าที่เราขีดไว้แล้วก็ชนประกับ ตอนนั้นเราก็เลื่อนระยะ โดยใช้ตัวถ่ายระยะ หลังจากนั้นหลังจากที่เราเจาะรูเนี่ยนะครับครบ4อันครับ แล้วก็มาวาง แล้วเราก็นะครับมาตอก ใส่ โดเวล เสร็จแล้วถ้าเรามีกาวรถเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำมันหมาดเนี่ยเช็ด เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปกลับร่วมอีกทีนึงจะใส่ร่วมก็ได้หรือว่าจะไปขัดก็ได้ครับ อันนี้ก็แห้งแล้วทิ้งไว้สักประมาณ6 ชั่วโมงได้ แห้ง หลังจากนั้นเนี่ยแล้วแต่ว่าในการปรับให้เรียบเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะมีเครื่องมืออะไรเป็นรถถังก็ได้หรือว่า จะเป็นเครื่อง ใส นะครับใสมือเราเนี่ยก็ได้หรือว่าจะเป็นในลักษณะนี้นี่จะหนาค่อนข้างใกล้เคียงเราจะใส่ planer เลยก็ได้นะครับ หรือว่าวันนี้ผมมี drum sander ที่คุณต้อมเนี่ยได้ให้เกียรติมาทำตัว drum sander เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะให้ทางต้อมเองเนี่ยได้ไป test การใช้ drum sander ไปในตัวด้วย ตัวนี้เดี๋ยวเราผมใช้ planer เลยแล้วกันนะครับใส่ร่วมแล้วก็เอาไปลองไปขัดกระดาษทราย นี่ได้ขนาดแล้ว นี่สมมติว่าเป็นป้ายนะครับผมก็จะไปขัดด้วยเครื่อง drum sander เดี๋ยวให้พี่ต้อมลอง test ดูครับ
สวัสดีครับผมช่างต้อมนะครับก็ ผมได้สร้างเครื่อง drum sander ขึ้นมา เครื่อง drum sander ก็คือเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับเราก็จะเอา ไม้มากลึงให้กลมแล้วก็เอากระดาษทรายมาม้วน แล้วก็ต้นกำลังของมันก็คือมอเตอร์1แรงอัตราทดก็คือ1:2นะครับ รอบมันก็จะลดจาก 1,500 รอบเหลือ750 รอบ ส่วนด้านนี้ก็ จะเอาหน้าแปลนมาติด เพื่อให้มันทำได้2ฟังก์ชันในครั้งเดียว นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือฝาครอบ ของ drum sander ระบบของ drum sander ก็คือ ตัวป้อนความหนาที่กินไม้ก็คือจะใช้ตัววิวตัวนี้เป็นตัวหมุนขึ้นมา เราจะหมุนขึ้นมา ให้ไม้สัมผัส โอเค หลังจากนั้นเราจะมาลอง ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง โอเค นี่ก็ตัวล็อกนะครับมีอยู่สองฝั่งหลังจากหมุนได้ขนาดแล้วก็ล็อกไว้ ฟีดก็คือป้อนให้ต่อเนื่องแล้วก็ห้ามหยุดนะครับ แล้วเราก็ ป้อนขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่ง แล้วก็ปิดล็อกแล้วก็ป้อน เวลาป้อนป้อนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ต้องหยุดครับแล้วก็ป้อนไป นี่นะครับ หลังจากขัดเสร็จแล้วผิวหน้าก็จะราบเรียบเท่ากันหมดเลยทั้งแผ่น จะดูว่าหน้าที่ขัดออกมานี่ราบเรียบเท่ากันหรือเปล่าก็วิธีง่ายๆก็ใช้ดินสอหรือว่าชอล์กนะครับเอามาขีด ที่ผิวหน้านะครับอย่างนี้ ครับผมหลังจากนั้นก็ ป้อนเหมือนเดิมป้อนกินเล็กน้อยแล้วก็ล็อกไว้ หลังจากนั้นก็ฟีดสม่ำเสมอ ใส่เข้าไป สังเกตว่า ยังไม่ราบเรียบเท่ากันเพราะว่ารอยชอล์กยังมีอยู่ก็ป้อนอีกนะครับ เมื่อรอยชอล์กหายหมดแล้วก็คือผิวหน้าเรียบเท่ากันหมด ก็ผิวที่สวยสองด้านแล้วคราวนี้ก็ เราจะมาใช้หน้าแปลนเพื่อขัดให้ได้มุมโค้งนะครับ ผมก็จะใช้ รัศมีของ ตัว กระป๋องสเปรย์ เอามา layout นะครับ layout หลังจากนั้นเราก็ใช้หน้าแป้นนะฮะเมื่อลูกหมุนด้านนี้เราก็ควรจะจี้เข้าด้านนี้ถ้าจี้ด้านนี้ก็คืองานจะกระโดดนะครับเราก็จี้เข้าไปด้านนี้ ได้หนึ่งด้านแล้ว ต่อไปด้านต่อไปก็เหมือนกัน สองด้านต่อไปด้านที่สาม ด้านที่สี่ อันนี้เราได้สี่ด้านแล้ว อันนี้เราก็จะมาลบ มนรอบตัวนะครับก็ ใช้เครื่องเดิม จะได้ชิ้นงานที่เรียบนะครับแล้วก็ลบมุมด้านข้างทุกอย่างเรียบร้อย
สำหรับท่านที่สนใจจะไปดูตัวเครื่องจริงๆนะครับก็เดี๋ยววันงาน วันงานคุยจ้อคองานไม้นะครับซึ่งคุณธรรมทัศน์ ไกรวิเชียรเนี่ยได้เป็นผู้ นัดมารวมกันก็ไปดูในตัวจริง สำหรับในงานนี้ได้ครับวันที่ 11 มีนาที่ถึงนี้ครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับถ้าใครมีโอกาสไปก็จะได้ไปดูเครื่อง drum sander จากฝีมือของพี่ต้อมและทีมงานไทยคาร์เพนเตอร์ร่วมกันครับ
หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับก็คือพอดีวันนี้หลวงพ่อมาเยี่ยมชม shop ของไทยคาร์เพนเตอร์นะครับคุณอนุชิต วัดดงเกตนะครับผมอันนี้ก็เลยจะไอ้นี่ก็ถือเป็นป้ายอันนึงก็เลยอยากถวายหลวงพ่อไปเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์